ไหนไหนไหนใครจะไปสวน
น้อยน้อยนั่ง
เอานั่งมันครุ นั่งนั่งดีๆ นั่งดีๆเดี๋ยวติ๊กกิ้งตกนะ
Here, here, here.
อ่ะใส่คลุมหัวไว้
Make for here, here, here.
มานั่งลงด้วยกันห่มไว้คลุมไว้ไป จะไปเก็บขี้ยางนะหนูจะเริ่มจากต้นไหนลูก
ตรงนี้
เอาตรงนี้เลยนะ
เก็บไป
สาวน้อยสวนยาง อ่า
เดี๋ยวหนูไป
เฮ้ยนี่มีก้อนนี้ด้วยก้อนข้างล่างตรงนี้
หนูทำมันนี้แล้ว
เออ แล้วอันนี้ล่ะทำไหม
ไม่มันถึง
โอ้มันแข็งเกิน โอ้โห ไหวไหม แกะไม่ได้เหรอ
ไม่มันใหญ่
มันแห้งเกินไปใช่ไหม
เกินมันใหญ่เกินอันไหนใหญ่ไม่ต้องเอา
อันนี้คือมันแห้งมากแล้วนะเนี่ย ใบมันร่วงหมดแล้ว ทุกคนใบมันร่วงหมดแล้วค่ะ วันนี้จะแกะได้สักถ้วยไหมเนี่ย โอ้ยทรงคือเนาะ ทรงคือบ่ ไหนทรงคือบ่ ได้บ่ได้บ่
เฮ้ยมันพังอ่ะ
เหรอ
อืม เดี๋ยวไปหาที่มันทุบเด้อ
อืม
ป้าป้ามัว
ได้พ่อสองเข่งบ่ล่ะ
สอง
ได้สองเข่งครึ่ง
หนึ่ง สาม Go here. Go here. Go here.
ไปได้ไหมอุ้ยไม่ได้ แง่ยาวขาไปจุ่มน้ำ
Nicky!
คนสิว่าหนึ่งสี่คนสิบเอ็ด คนสิบเอ็ด เก้า
เอาเลี้ยวไม่เลี้ยวแล้ว
ป้าป้า
หืม
เลยใส่ดีกว่าไปจะไปเล่นด้วย
อืมไม่เล่นด้วยหรอก พอแล้วเหนื่อยแล้วป้ากลับบ้านปะ
ไม่เอา
ป้ากลับบ้านปะ
ไม่
ป้า
ไม่อยากเล่น
ไอ้ยายไปดูเขาเต้นไหมยาย
โอ้ขี้คร้านขี่